วันเกิดบิลลี่ทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไงคะ เราปล่อยบิลลี่ขึ้นไปเลยค่ะ ไปเจอกับเซตโต๊ะ birthday ที่เราจัดไว้ให้อย่างหรูหราหมาเห่าฮ่องๆจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผ้าพันคอ Billy of Bangkok นะคะ คุณพ่อเขาตั้งใจมากเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ ต้องหล่อเท่านั้นนะคะ ไปซื้อเค้กไอศกรีมสำหรับน้องหมามาโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็จุดเทียนให้ลูกนะคะ เอาซื้อแว่นมาด้วยจ้า Cake time birthday boy เอาใส่เข้าไปนะคะ จากนั้นคุณพ่อก็ Happy birthday to you เป่าฟิวเย้ ได้กินแล้วนะคะ มาบิลลี่ถึงเวลาของเธอแล้วจวกได้เลยจ้ะ มันแซบมามีมันแซบพ่อสิคะ โอ้ยอยากจะซื้อสเปรย์มาเล่นเนาะปาร์ตี้มันก็ต้องมีสเปรย์ ปรากฏว่าค่ะ วิ่งหนียิ่งกว่า เลอะไปหมดนะคะ สงสารมากโถเดินกลับมารับทานเค้กต่อสวยๆนะคะ หล่อๆสิ ลี่ต้องหล่อเท่านั้นนะคะ ใส่แว่นทานเค้กต่อไปนะคะลี่ แล้วพ่อก็เก็บสเปรย์ที่ติดอยู่บนพื้นต่อไปนะคะ และนี่ก็คือวันเกิดของ Billy of Bangkok ขอบคุณสำหรับทุกคำอวย